สวัสดีวันนี้เราอยู่กับเกม Attack on Titan Revolution นะครับผมกับการมาเบิ่งมานั่งสอนให้คนที่เขาฟาร์มเวลบ่เป็นนะครับเพราะทุกวันนี้ผมนั้นเวลตันไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาบอก trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่เขาเพิ่งที่จะเริ่มมาเล่นเกมนี้นะฮะโดย trick ในการฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตั้งแต่จุติหนึ่งจนถึงจุติสี่ว่าเราต้องฟาร์มด่านไหนบ้างนะครับผมว่าฟาร์มในส่วนของ map ไหนบ้างที่แบบได้เวลเยอะได้เงินดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราผมจะมาบอกทุกท่านที่เป็นผู้เล่นใหม่ และเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ไปดูกันครับถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มเบื้องต้นเลยนะครับผมก็แนะนำให้เป็นส่วนในส่วนของเป็นด่านทั่วไปครับผมไม่ว่าเป็นด่านเมืองพอ เขตที่คานชิน่านะฮะหรือจะเป็นด่านชานเมืองก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณได้กดเข้าไปดูด้วยความที่ตัว map ของด่านนี้นะจะเป็นตัว map ที่เปิดกว้างครับผมก็จะเป็นด่านที่โล่งนะฮะสำหรับใครที่เล่นยังไม่ค่อยคล่อง ก็อาจจะอันตรายหน่อยเพราะว่าคุณต้องอาจจะมีลงไปเหยียบพื้นเหยียบเศษหนามที่พื้นอันตรายอาจจะโดนเสี้ยนตำไม่ใช่ครับผมการการอยู่บนพื้นกับเกมที่มีไททันเดินยั้วเยี้ยไปมาเป็นสิ่งที่อันตรายนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติของคุณนั้นได้ช่ำชองนะการที่เหยียบพื้นนั้นอาจจะไม่ได้เหยียบเลยด้วยซ้ำ map นี้ก็จะเป็น map หนึ่งที่ฟาร์มเวลได้ค่อนข้างที่จะดีเป็น map ที่ฟาร์มเวลตั้งแต่ตอนต้นเกมยันท้ายเกมมาเลยทีเดียวเพราะบางทีหลังๆมายิ่งมีพลังไททันนะไอ้ map นี้แหละผมบอกเลยเป็น map โปรดสำหรับผมเพราะว่าผมนั้นสามารถจบ map ได้ภายในเวลาประมาณ สี่สิบ วิบวกๆนะครับผมอ่าสำหรับ map ต่อไปที่ผมจะมาแนะนำนะสำหรับคนที่มีของแล้วนิดนึงนะจะเป็น map หนึ่งที่ใครหลายคนนั้นตรึงตาในฉากการ์ตูนนะผมที่ในส่วนของหัวหน้าชื่อเหี้ยอะไรวะแป๊บนึงลืมชื่อ โอเคกลับมาหลังจากการที่กูมานั่ง search ชื่อหัวหน้านะครับผมหัวหน้าชื่อว่าฮันจินะครับผมหลังจากที่ในฉากฮันจิได้ต่อสู้พวกไททันห้าสิบเมตรก็จะเป็นฉากเดียวกันที่เราต้องปกป้องจะเป็นในส่วนของท่าเรือนะครับผมในด่านของด็อกซึ่งด่านนี้นะเป็นด่านหนึ่งที่ใช้เวลาจะ fix ไว้เลยว่าเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้และเงินจำนวนเงินของด่านนี้เรียกว่าได้เยอะมากๆ
อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนละเว้ย
ขายเท่าไหร่ ห้าแสน ลดหน่อยได้ไหม เฮียจะให้เท่าไหร่ ห้าร้อย
คุณสามารถเล่นไม่กี่ตาแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาออกมาและอัพของได้นะโดยการที่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดถึงการอัพของนะผมก็จะแนะนำให้ในส่วนของอัพของในส่วนของดาบเป็นอันดับแรกครับผมดาบแล้วอย่างอื่นเราก็ค่อยตามมาทีหลังโดยเพราะว่าด่านนี้จะเป็นด่านหนึ่งที่คุณต้องใช้ดาบอัพดาบนำเลยเพราะว่าการที่อัพดาบนำมันจะทำให้คุณนั้นฟันคอไททันห้าสิบเมตรนั้นตายได้ไวขึ้นนะเราสามารถเล่นระดับยากขึ้นได้โดยการอัพดาบนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะที่ยังไม่มีการ rebirth มีการจุตินะครับผมก็ผมแนะนำเป็นด่านนี้เลยเอาจริงผมเองก็ช่วงที่ผมยังไม่มีพลังในส่วนของเซรั่มนะของกายร่างเป็นไททันนะผมก็จะเล่นด่านนี้เป็นประจำนะเพราะว่าหลังคอที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เบิ่มๆเลยก็ทำให้เรานั้นสามารถตี ท้ายครัวเขาได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น สิ่งหนึ่งที่ควรเตรียมตัวก่อนที่จะไปเล่นด่านนี้นะก็คือยาครับผมกับเลือดครับผมก็แนะนำแต่อย่างว่าเลยผู้เล่นใหม่อาจจะไม่มีในส่วนนี้ก็ผมมี trick มาแนะนำนะโดยการที่คุณนั้นเล็งไปที่คอไททันนะผมเล็งดีๆนะเล็งไปที่คอไททันแล้วพุ่งตัวเข้าไปแล้วในจังหวะที่เราพุ่งเข้าไปฟันนะผมให้เราเปิดหน้าขึ้น นะคือเหี้ยอะไรวะ คือให้เราเสยหน้าขึ้นนะด้วยความเร็วแสงครับผมโดยการเสยหน้าขึ้นด้วยความเร็วมันจะทำให้ตัวเรานั้นพุ่งขึ้นด้านบนครับผมไม่พุ่งทะลุตัวไททันไปเพราะการที่เราพุ่งทะลุตัวไททันมันทำให้ตัวเรานั้นติดไฟแล้วมีโอกาสที่จะล่องจุนแต่หลังๆมาผมเองก็เลือดเลือดเยอะเลยไงเออก็แบบรับไปเถอะนะเออแอคหล่อเอออย่างนี้แหละแต่มีอีกเรื่องนึงที่เราต้องเสริมเข้าไปก็คือใครที่มี burst หนึ่งแนะนำให้สุ่มหาพรสวรรค์ที่มีชื่อว่า Flash Step นะครับผมเป็นพรสวรรค์ที่ดีมากเหมาะสำหรับด่านนี้มากโดยการที่ตอนที่คุณนั้นใช้ dash นะครับผมมันจะทำให้คุณนั้นเป็นอมตะทำให้คุณนั้นสามารถหลบการติดไฟได้นะครับถ้าสำหรับการ raid นะถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่มีหลายคนที่เขาค่อนข้างที่จะชอบลงนะสำหรับ raid เอเลนแล้วตอนนี้มี raid ใหม่มาเป็น raid ของไลเนอร์นะ raid เอเลนผมมองว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณจะลงเอาแค่ perk ผมมองว่ายังโอเคที่จะลงแต่ถ้าเกิดจะลงกะไปนั่งตามหาพลังไททันที่สาบสูญหายไปที่เมื่อพันปีที่แล้วแล้วก็ผมเองก็แนะนำว่าจุติก่อนก็ได้ครับผมจุติสักหนึ่งจุติสักหนึ่งจุติสักสองอะไรเงี้ยอันนี้นั้นก็จะเป็นการแนะนำของผู้เล่นใหม่นะเอาละถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาใน Discord ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็ว่างๆผมก็จะมาตอบให้นะทั้งนี้นั้นก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์แล้วก็ thumbnail กูด้วย